ผีโสเภณี โรสแมรี่ เมื่อครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องนี้ ผมกำลังขับรถกับคุณปู่ในตอนเย็น ขณะที่เราขับรถไปตามถนนเข้าสู่บูเลอวาร์ดลอสแอนเจลิส ผมเห็นผู้หญิงที่แต่งตัววาบหวิว และคุณปู่เห็นความสงสัยในใบหน้าของผม จึงถามผมว่า เคยบอกเธอเกี่ยวกับผีของโรสแมรี่ไหม ผมบอกว่าเคย ปู่เลยเล่าเรื่องราวของเขา โรสแมรี่ เป็นโสเภณีชื่อดังที่เชื่อกันว่ามาจากแถบทางใต้ แต่ได้ทำงานในลูซากาและคาเบลในฐานะพนักงานเสิร์ฟและเป็นหญิงขายบริการ เธอได้เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง ภายใต้สาเหตุที่ลึกลับจากมือของผู้ชาย จากนั้นเธอได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ในรูปแบบของผีและออกล่าเหยื่อชายที่ตกเป็นเป้าหมายของเธอ อย่างน่าสยดสยอง มีความเชื่อว่าโรสแมรี่ได้พัฒนาความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งต่อผู้ชายทั้งหมด เนื่องจากประสบการณ์ที่เธอได้รับในชีวิตจริง ผีของเธอจะปลอมตัวเป็นโสเภณีที่สวยงามในยามค่ำคืน ลูกค้าผู้ที่ไม่ระวังจะหลงเข้าไปในกับดักของเธอ และออกไปขับรถร่วมกับเธอโดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังตกเป็นเหยื่อของผีที่แค้นเคืองนี้ เมื่อเหยื่อเหล่านั้นเข้าสู่รถกับเธอ พวกเขามักจะพบกับความตายอย่างน่าสยดสยอง ซึ่งเป็นผลจากความแค้นของโรสแมรี่ ที่มาพร้อมกับความหิวโหยในการแก้แค้น และลงโทษผู้ชายที่เธอเชื่อว่ามีส่วนในการทำร้ายเธอในชีวิตก่อนหน้า หญิงสาวจะเปลี่ยนเป็นผู้มีรูปลักษณ์ดั่งเทพนิยาย และดูดเลือดเหยื่อด้วยความแม่นยำเหมือนแวมไพร์จนถึงแก่ความตาย ผู้ที่โชคดีพอจะรอดมาโดยที่ยังคงมีฟันครบ ในช่วงเวลานั้นมีรายงานการเห็นหญิงลึกลับนี้มากมาย ซึ่งยังทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนจำนวนมาก เหตุการณ์เป็นแบบนี้ เมื่อคุณขับรถในตอนเย็นหรือกลางคืนจู่ๆ ก็มีหญิงสาวปรากฏตัวกลางถนน หากคุณชนเธอ คุณจะต้องตาย หากคุณหลีกเลี่ยงเธอ คุณก็ยังคงชนและตายอยู่ดี หากคุณหยุดรถและตัดสินใจที่จะรับหญิงสาวสวยคนนี้ไปส่ง ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือ เธอจะพุ่งเข้าหาคุณระหว่างทาง มีรายงานว่า ผีของโรสแมรี่ยังได้ปรากฏตัวอย่างลึกลับในบาร์3แห่งที่เธอเคยทำงานอยู่ โดยการปรากฏตัวครั้งแรกเกิดขึ้นที่บาร์ทัมบาลาล่า ถนนคาเบล ไม่ไกลจากสุสานชิงเวเร ซึ่งเป็นที่ฝังศพของเธอ การปรากฏตัวครั้งที่สองเกิดขึ้นที่บาร์อินดีเพนเดนในเอมมาเดน และครั้งที่3เกิดขึ้นที่บาร์อีฟนิ่งในมาเทโร ซึ่งมีรายงานว่าเธอได้จูบผู้ชายคนหนึ่งจนทำให้เขาสูญเสียฟันทั้งหมด แต่ยังคงมีชีวิตรอดมาเล่าเรื่องนี้ได้ มีรายงานว่าผีของโรสแมรี่ได้ถูกชำระล้างในที่สุด เมื่อบาทหลวงจำนวนหนึ่ง สวดมนต์พิเศษที่หลุมศพของเธอ อีกหนึ่งเรื่องผีที่น่าสนใจ คือเรื่องของมันดาเลนา ผู้ที่ได้สร้างความหวาดกลัวในเมืองคิดเวเช่นเดียวกัน หลังจากการฆาตกรรมที่โหดร้าย มีการกล่าวว่ามันดาเลนาจะปรากฏตัวในรูปแบบของหญิงสาวที่มีความงามสะดุดตา และมักไปเยี่ยมเยียนบาร์และห้องเหล้าที่ได้รับความนิยมที่สุดในเมืองคิดเว มีรายงานต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ชายที่ตัดสินใจรับมันดาเลนาไปด้วย บางคนจะพบว่าตัวเองอยู่ที่สุสานหลังจากมีช่วงเวลาดีๆกับเธอ บางคนคลุ้มคลั่งหลังจากพบเจอกับผี และอีกหลายคนถูกกล่าวว่าตายไป นี่คือเรื่องเล่าของคุณปู่ของผม และเป็นเรื่องเล่าของหลายๆคน แต่ทางวิทยาศาสตร์บอกว่า ผีเป็นเพียงสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมา ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ